กล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่มาเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะสอนวิธีการทำให้ Minecraft ในมือถือนะครับหรือ Minecraft POJV Launcher นะครับที่เป็นการแปลงมือถือเนี่ยเข้าในคอมเนาะสามารถเชื่อมต่อกันได้นั่นเองเนาะซึ่งแอปที่ของเราที่จะมาใช้นะครับจะมีแค่แอปเดียวคือ Zero Tier วันนะครับผมซึ่งจะเป็นอย่างไรก็เชิญรับชมภายในคลิปได้เลยครับก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับก็กรุณากด Like กด Subscribe ช่องเรานิดนึงเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ถัดไปนะครับผมโอเคครับขั้นตอนแรกเลยนะครับผมก็จะมีอยู่แอปหนึ่งเนาะที่ชื่อว่า Zero Tier วันนะครับแบบนี้เลยนะฮะ โหลดจากไหนนะครับสามารถดาวน์โหลดจาก Play Store ได้เลยนะครับเข้าไปที่ Play Store ครับผมกดที่ค้นหาเนาะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Zero Tier วันนะครับผมอ่าผมพิมพ์ไว้แล้วเนาะก็สามารถพิมพ์แล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่าตรงนี้ทำการดาวน์โหลดมานะครับแล้วก็ทำการกดเปิดได้เลยนะครับผมอนุญาตไปเปิดเอ่อเปิดตรงข้างนอกนี้แล้วกันนะครับผมเปิดมาแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าโล่งๆแบบนี้เลยนะครับผมตรงนี้ก็ยังไม่ต้องทำอะไรกับมันเนาะ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็คนที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์เราก็ต้องดาวน์โหลดเหมือนเราเลยนะครับผมอ่ะขั้นตอนแรกเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์เนาะให้เพื่อนนะครับทำการเข้า Google Chrome หรือ Google อะไรก็ได้นะครับผมเข้ามาจากนั้นครับเพื่อนๆทำการเข้าเว็บ Zero Tier นะครับในส่วนนี้เนี่ยเพื่อนๆยังเข้ามาไม่หน้าต่างแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆต้องทำการกดคำว่า Login ก่อน หลังจากที่เพื่อนๆทำการกด Login เสร็จแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆก็จะมาหน้าลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมก็เพื่อนๆทำการกดติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดคำว่า create a new network ตรงนี้นะครับผมก็ทำการรอสักครู่หนึ่งนะครับมันจะขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมหลังจากนั้นครับเพื่อนๆกดเข้าไปก่อนเลยนะครับในส่วนนี้ก็จะทำแค่เจ้าของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมที่ทำแบบนี้เนาะถัดมาครับตรงนี้เขาจะบอกว่า Member นะครับผมหรือตัวที่อยู่ในนี้เนาะจะมีแค่ศูนย์ device นะครับหรือไม่มีใครเข้ามาเลยในส่วนนี้เนาะ เราเลื่อนลงมาข้างล่างครับตรงนี้จะเห็นคำว่า Network ไอ ดี แล้วก็ชื่อนะครับตรงนี้สามารถเปลี่ยนแปลงชื่อได้นะครับผมก็เปลี่ยนแปลงเป็นเอ่อใหม่ MaxYT ละกันนะครับผม MaxYT นะครับผม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตัว T ตัวใหญ่นะฮะ ถัดมาครับเลื่อนลงมาข้างล่างอีกหน่อยนะฮะตรงนี้นะครับผมเลื่อนลงมาลงมา ตรงนี้นะครับผมเลื่อนลงมาถึงตรงคำว่า ไอ พี สี่ นะครับ Auto นะครับ Assign ตรงนี้เนาะตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนจากเออมันจะแบบกดให้มั่วๆเลยตรงนี้เนาะให้เราเปลี่ยนมาเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งเก้าหนึ่ง ตรงนี้นะครับติ๊กไว้แบบนี้เลยนะฮะ ถัดมาครับในส่วนของตัวที่สำคัญที่สุดนะครับจะเป็นในส่วนของตัว Network ไอ ดี ตรงนี้นะฮะให้เพื่อนนะครับทำการ Copy ตรงนี้ครับส่งไปให้กับคนที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์เรานะครับผมแล้วก็ตัวเราเองด้วยเนาะ ให้เพื่อนๆนะครับทำการ Copy มากดตรงที่รูปตรงนี้นะครับผมเนี่ยตรงที่เป็นรูปกระดาษนะกดเข้ามาครับแบบนี้นะฮะจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเนาะทำการกดออกได้เลยครับ กดออกมานะครับแล้วก็เข้าแอปที่เป็นสีเหลืองๆส้มๆตรงนี้ครับ Zero Tier วันนะครับเข้ามานะฮะกดคำว่า Add Network นะครับตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับวิธีการทำในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับก็ให้เพื่อนๆที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยทำตามได้เลยนะครับในส่วนนี้เนาะจากนั้นครับกดวางเข้าไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับกดคำว่า add เลยนะครับผมในส่วนนี้ก็ไม่ต้องเอ่อไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับตรง network ไอ ดี เอ่อ network name เนี่ยมันจะขึ้นว่า unknown อยู่เนาะก็คือเรายังไม่ไป ยืนยันตัวตนในตัวเว็บไซต์ของเรานะครับผม ให้เพื่อนนะครับมองมาตรงข้างล่างซ้ายมือหน้าจอของเพื่อนเลยนะครับ มันจะมีคำว่าหนึ่งเอ่อเป็นชื่อเนาะ คือตรงนี้มันจะแตกต่างกันไปตาม device ของโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตหรือ iPad ของเพื่อนๆเลยนะครับผม ซึ่งในส่วนนี้ก็จำมาด้วยนะครับของทั้งคนที่เข้าเซิร์ฟแล้วก็ของตัวเราเองด้วยนะครับผม ซึ่งในส่วนนี้ก็จำมาไว้ของผมเป็น หนึ่ง เจ็ด แปด C A F E D เจ็ด แปด นะครับผมก็กลับมาที่หน้าเว็บไซต์นะครับนะกลับมาที่หน้าเว็บไซต์ครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ตรงนี้เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา อ่า ตรงนี้ครับผม หาคำว่า manual add member นะครับ net เอ่อ node ไอ ดี ตรงนี้ครับ เมื่อกี้เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ผมเป็น หนึ่ง เจ็ด แปด นะครับ C A F E D นะครับผม แล้วก็ เจ็ด แปด แบบนี้นะครับ ผมขออนุญาตเช็คนิดนึงเนาะว่าถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ต้องให้ใส่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับผม อ่า ถูกต้องเนาะ ผมทำการกดคำว่า submit ได้เลยครับ อ่า ตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ ลอง ลอง เอ่อ เราลองเลื่อนไปข้างบนนะฮะ เลื่อนไป เลื่อนไป เห็นไหมตรงนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม มันจะมีในส่วนของตัว เอ่อ ติ๊กถูกขึ้นมา แล้วก็เป็นลักษณะขีดเขียวๆแบบนี้นะครับผม และจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็มาลองที่แบบว่ามองมุมซ้ายดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า device เนี่ยเพิ่มขึ้นมา หนึ่งทับยี่สิบห้า แล้วนะครับ ก็คือแสดงว่าในหนึ่ง world เนี่ยเราสามารถเข้าได้เพียงแค่ ยี่สิบห้า คนเท่านั้นนะครับผม ประมาณนั้นนะฮะ ในส่วนนี้ผมขอแนะนำว่าคนที่เป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนชื่อเป็น เอ่อ อะไรดีอะ แอดมิน แล้วกันเนาะ แอดมิน แบบนี้เลยนะครับผม อ้าว แอดมิน นะครับผมแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นครับเพื่อนๆลองกลับไปเช็คที่ตัว Zero Tier ในแอปนะครับผมในแอปเลย กลับมาเช็คครับผม กลับมาเช็คดูเนาะ อ่า ตรงนี้ยังไม่เขียนว่า Network Name เนี่ยยังเป็น unknown อยู่นะ ลองกดเปิดดูครับผม กดเปิดตรงนี้ได้เลยนะ อ่ะ กดเปิดมาครับ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะขึ้นว่า connected แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ Network Name ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นชื่อที่เราตั้งเมื่อสักครู่เลยนะครับผม อ่า ในส่วนนี้ขออนุญาตอธิบายตรง setting นิดนึง กดมาที่ setting ครับ ตรงนี้จะมีคำว่า allow mobile data นะครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้สำหรับคนที่ใช้เน็ตมือถือในการเข้าเนาะ ก็กดเปิดไว้ได้เลยนะครับผม อ่ะ ในส่วนนี้ก็ผมก็กดเปิดเอาไว้นะครับผม ไม่เสียหายอะไร กดเข้ามาย้อนกลับมาครับผม อ่า ในส่วนนี้ก็กดเปิดไว้เลยนะครับผม ต่อมานะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ทำการ copy network ไอ ดี ตรงนี้นะครับ ส่งไปให้กับคนที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนๆเลยนะครับผม โอเค ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวแท็บเล็ตของผมนะครับผมก็ทำการกดที่ Zero Tier หนึ่ง นะครับผม จากนั้นครับผมก็กดคำว่า add network นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ network ไอ ดี ก็ใส่ตามที่เพื่อนๆทำการ copy มา ตรงนี้ผมก็ไม่ได้กด copy มาผมก็จะใส่ตามที่เอ่อขึ้นบนหน้าจอในคอมพิวเตอร์ของผมนะครับผม อ่ะ เจ็ดเก้าเก้า ดี แปด ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลยนะครับผม เอ่อ เก้าแปด เอฟ หก อี ดี หนึ่ง เนาะ แล้วก็ อี สี่เก้า นะครับผมแบบนี้ แล้วก็กด add ครับผม แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นครับเพื่อนๆสังเกตตรงมุมซ้ายล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัว เอ่อ โหนดของเพื่อนๆนะครับ ที่แตกต่างกันออกไป ตรงนี้ก็ทำการเอามาใส่นะครับ ในส่วนของตัว เอ่อ เว็บไซต์ของเพื่อนๆเลยนะครับ ตรงคำว่า manual add member ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเป็น D หกสองสี่ D F D นะครับผมแล้วก็เป็น สองเก้า B แบบนี้นะครับ กดคำว่า add new member ครับผมแบบนี้ จากนั้นครับผมก็จะสังเกตได้ว่าจะมีเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่ง member นะครับผมก็ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับผมจะตั้งชื่อว่าใหม่แบบนี้ละกันนะครับผมจากนั้นก็มาที่หน้าตัวเอ่อเทเลของผมอีกรอบหนึ่งเนาะตรงนี้ก็กดเปิดเข้าไปได้เลยแบบนี้ครับผมจะขึ้นว่า connected ลักษณะแบบนี้นะครับผมตรงนี้ก็รอสักครู่หนึ่งโอเคครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเข้าเกมนะครับรอได้เลยนะครับผมโอเค ในส่วนนี้ก็ตัวเจ้าของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็เข้าเกม Minecraft รอได้เลยครับอ่าผมก็ทำการเข้าตัวเกม Minecraft ผมตรงนี้นะครับกดเล่นครับผมมาครับโอเคครับในส่วนของเจ้าของเซิร์ฟเวอร์นะครับกดที่ Single Player นะครับแล้วก็เลือกมาหนึ่ง World นะครับ World ไหนก็ได้หรือจะสร้าง World ใหม่ก็ได้นะครับผมในส่วนนี้รอสักครู่หนึ่งเนาะจากนั้นครับให้เพื่อนๆเนาะทำการเอ่อหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อนๆทำการตั้งปุ่มนะครับผมเป็นปุ่ม อี เอส ซี แบบนี้ขึ้นมาหนึ่งปุ่มเนาะหรือจะกดย้อนกลับภายในโทรศัพท์เพื่อนๆก็ได้นะครับผมอันในส่วนนี้ผมก็ตั้งมาเป็นปุ่ม อี เอส ซี แบบนี้นะครับผมซึ่งการตั้งค่าปุ่มเนี่ยผมเคยสอนไปแล้วนะครับผมในส่วนนี้เนาะผมก็จะไม่สอนซ้ำนะครับในส่วนนี้กดคำว่า อี เอส ซี ได้เลยนะครับจากนั้นกดคำว่า Open to LAN นะครับตรงนี้ก็กดเอ่อ start LAN เอ่อ start LAN world ได้เลยนะครับตรงนี้ก็สามารถ setting ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับผมอ่ะลองนี้ก่อนว่า start LAN world นะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงในส่วนของตัวในมือถือของคนที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์กันบ้างนะครับกดที่ multiplayer ดูครับอ่าตรงนี้จะสังเกตได้ว่ามันไม่มีอะไรเอ่อเพิ่มขึ้นมาเลยใช่ไหมในส่วนนี้เรากด back มาหนึ่งรอบครับกดที่ single player นะครับแล้วก็ลองเข้าไปสัก world หนึ่งดูนะครับผมอ่ะเข้าไปสัก world หนึ่งนะฮะปั๊บเราโหลดขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำเหมือนเดิมทำเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับกด อี เอส ซี ครับผม Open to LAN นะครับเราก็กด Start LAN ดูแบบนี้นะฮะจากนั้นครับเพื่อนๆน้องทำการกดออกนะฮะอ่าแล้วกด Multiplayer ดูเห็นไหมครับผมก็จะมีในส่วนของ LAN World เพิ่มขึ้นมาแบบนี้แล้วนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเอ่อตัวเซิร์ฟเวอร์ที่คนเปิดเซิร์ฟนะครับอ่ะเรากดเข้าไปเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเรามาดูกันว่าเข้าได้หรือเปล่านะครับผมอ่านี่นะเห็นปะจอยเข้ามาแล้วนะครับผมแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตบินหานิดนึงอยู่ไหนวะเกิดตรงไหนวะอยู่ไหนเนี่ยเอ่อเดี๋ยวนะในจอผมเห็นตัวผมแล้วแต่ผมเห็นในตัวในคอมผมนะแป๊บนึงนะผมหาก่อนอยู่ไหนเอ่ยออกมาสิไม่คือผมอะผมหาตัวเองไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวเองไม่เจอเอ่มเอ่มอยู่ไหนเนี่ยทำไมตัวผมไม่อยู่ไหนอ๋อโอเคโอเค โอเคผมก็บินออกมาแล้วแป๊บนึงนะผมเมื่อกี้ผมไปบินออกมา เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะอ่ะนั่นนั่นอยู่นั่นนะครับผม เห็นไหมก็สามารถเข้าได้แล้วนะครับผมย้ำอีกทีนึงนะครับ ย้ำบอกไว้ก่อนเลยนะครับซึ่งในส่วนเอ่อซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมก็ทำการเชื่อมคนละ network กันเนาะซึ่งในตัวที่เพื่อนๆดูอยู่นะครับที่เป็นตัวเจ้าของเซิร์ฟเนี่ยผมเชื่อมเป็นในส่วนของเน็ตบ้านนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวแท็บเล็ตนะครับหรือคนที่เข้าเครื่องเอ่อเข้ามาในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเน็ตในส่วนของตัวโทรศัพท์นะครับผมก็แยก network กันชัดเจนนะครับดังนั้นตัว Zero Tier เนี่ยเป็นเหมือนตัวสะพานเนาะให้สามารถเดินเชื่อมมาหากันได้นั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนของการที่จะเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับก็ทำเหมือนกันทุกประการเลยนะครับผมก็ทำการให้ ไอ ดี Network นะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวชื่อ node นะครับผมชื่อ node ก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับผมที่เป็นชื่อ node นะครับเพิ่มเข้าไปเพิ่มเข้าไปตรง อ่าตรงนี้นะครับผม Manual Add Member ตรงนี้นะครับเพิ่มเข้าไปตรงนี้กด Add New Member นะครับผมอันดับแรกก็จะเป็นเอ่อ Network ไอ ดี แล้วก็มาที่ Add Member แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ทำตามแบบที่ผมทำให้ดูได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมที่กด Like กด Subscribe ให้นิดนึงเนาะผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าวิธีนี้เนี่ยผมแบบว่ามีปัญหาเยอะมากๆเลยนะครับกว่าจะทำให้เพื่อนๆดูได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว shader นะครับที่เพื่อนๆเนี่ยทำการร้องขอกันมาเยอะมากๆเลยในส่วนนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับเนื่องจากว่า shader เนี่ยมี bug ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ลองเล่นดูแล้วมันชอบเด้งหลุดเนาะซึ่งในส่วนนี้ผมก็จะไม่สอนละกันนะครับเดี๋ยวคำถามมันจะเยอะมากๆพี่ทำไมผมทำไม่ได้พี่อย่างงู้นอย่างนี้เนาะซึ่งในส่วนนี้ก็ผมจะไม่ทำให้ดูละกันนะครับผมซึ่งในของของตัวที่เป็นแลนนะครับที่สามารถทำให้มือถือเนี่ยเชื่อมต่อกันได้ก็ประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะครับใครที่ไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้ติดปัญหาตรงไหนก็สามารถเข้ามา Discord ของพวกเราได้นะครับจะมีแอดมินคอยตอบอยู่นั่นเองนะหากแอดมินว่างนะครับผมซึ่งสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็อย่าลืมที่กด Like กด Subscribe ผมนิดนึงเนาะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่เป็นเท่านี้ครับบ๊ายบายครับผม